ขอบคุณนะเว้ย
ขอโทษครับ
เดี๋ยว เธอเตะเครื่องทำมาหากินของฉันน่ะ
ทำไม แล้วเธอต้องการอะไรหรอ
ก็ไปเก็บเอามาไว้ที่เดิม
แกรู้ไหมว่าร่างกายของฉันเนี่ยมันแพงแค่ไหน ฉันไม่ยอมลดตัวลงไปเก็บให้แกหรอก แล้วก็ปล่อยฉันได้แล้วเอามือสกปรกของแกออกไป
Action Group เหรอ
คุณคะ ทำไมเอาเงินมาวางไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวก็โดนขโมยหรอก
ฉันก็นึกว่าคุณจะขโมยเงินฉันซะอีกอะ
เก็บไว้ดีๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันมีเรื่องต้องไปทำอ่ะฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวค่ะ มันฝนตกฉันหนาวอ่ะ ฉันขอเสื้อแขนยาวคุณได้ไหมนะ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 
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อได้ได้ค่ะ คุณเอาเสื้อฉันไปใส่นะ ฮัลโหลคะ
เดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะ
เหมียวฉันมาแล้ว
ฉันเครียดกับแกหลายครั้งแล้วนะ แต่ครั้งนี้มันมีความสำคัญกับโครงการต่อไปของเรา แกก็รู้ไม่ใช่หรอ
ฉันขอโทษแก
ฉันอุตส่าห์เสียสละให้แกเป็นประธาน แต่ดูแกทำตัวดิ แกปล่อยตัวให้มีกลิ่นเหม็นแบบนี้ได้ไง ลองดมตัวเองดู แกมีหัวสมองไว้คิดบ้างไหม ฉันคิดผิดจริงๆที่มาเริ่มต้นธุรกิจกับแกเนี่ย สวัสดีค่ะ ฉันมาจาก Action Project Group นัดพบคุณเมยค่ะ
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าคุณเมยเขาไม่สะดวกพบพวกคุณนะคะ
ทำไมคะ แต่ว่าเรานัดเจอกันแล้วนะ
ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ คุณเมยก็แจ้งมาแค่นี้ ขอตัวนะคะ
มันเป็นเพราะแกอะ คุณเมยยกเลิกนัด เป็นเพราะแกมาสาย แล้วอย่างนี้ รายได้ช่วงครึ่งปีหลัง ถ้ามันขาดทุนจะทำยังไง ที่ฉันมาทำธุรกิจกับแกอะ ก็เป็นเพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนที่มีของเรามานานหลายปีนะ อุตส่าห์จะได้เจอคุณเมยแล้วแท้ๆ
งั้นทำไมเราไม่รอเจอคุณเมยอะ เดี๋ยวฉันขอโทษเขาเป็นการส่วนตัวเอง
งั้นแกก็รอเจอคนเดียวเหอะ เสียเวลาว่ะ
นี่คุณ ยังรออยู่เหรอคะ ที่ฉันแจ้งไปอ่ะคุณน่าจะเข้าใจแล้วนะ ว่าคุณเมย์เขาไม่อยากร่วมธุรกิจกับบริษัทของคุณอ่ะ กลับไปเถอะค่ะ
คุณ คุณมานั่งตรงนี้หน้าบริษัทไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะมาไล่คุณหรอก
ไม่เป็นไรหรอกนะ ว่าแต่คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
พอดีว่าฉันมีนัดกับลูกค้าแล้วฉันมาสาย ฉันก็เลยกะว่าจะรอแล้วขอโทษเขาอะ
อืม การที่คุณมาสายแค่สองสามนาทีแล้วเขาโกรธคุณเนี่ย เขาคงเป็นคนที่แย่มากเลยนะคุณไม่ต้องรอเขาหรอกกลับเถอะไป
ขอบคุณนะ
อืม ฉันไปดีกว่า เดี๋ยวมีใครมาเห็นเข้าคงแย่อ่ะ
คุณก็ระวังตัวนะ
อืม
นาย
เฟิร์ส เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยอะตั้งแต่เรียนจบแล้วปะ
อืม
คุณมาทำอะไรที่นี่อะทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ ตอนเนี้ยฉันเป็นเลขาของคุณเมย์อะ
อ๋อ
แล้วเธอล่ะ มาทำอะไรที่นี่
พอดีว่าฉันนัดคุยธุรกิจกับคุณเมย์อะแต่ว่าฉันมาสาย คุณเมย์ก็เลยโกรธฉันอะ
ฮะ คุณเมย์ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นนะ งั้นเดี๋ยวฉันไปคุยกับคุณเมย์เอง ฉันอาจจะช่วยเธอได้นะ
จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะ
งั้นเธอกลับไปก่อน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฉันโทรหา คุณเมย์ครับ วันนี้คุณเมย์ได้พบกับเจ้าของ Action Group ไหมครับ
เธอเตะเครื่องทำมาหากินของฉันน่ะ
ทำไม แล้วเธอต้องการอะไรหรอ
ก็ไปเก็บเอามาไว้ที่เดิม
แกรู้ไหมว่าร่างกายของฉันเนี่ยมันแพงแค่ไหน ฉันไม่ยอมลดตัวลงไปเก็บให้แกหรอก แล้วก็ปล่อยฉันได้แล้วเอามือสกปรกของแกออกไป
Action Group เหรอ ผู้หญิงที่สวยๆที่มาพบฉันในวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันได้เจอเขาแล้วแหละ แต่ดูแล้ว เขาไม่ผ่านอ่ะ
คุณเมย์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่เข้าใจอะไรผิดหรอก ฉันเจอเขากับตัว แล้วก็ได้คุยกันด้วยนะ ทัศนคติที่เขามีต่อคนด้อยโอกาสอ่ะ มันยังไม่ดีพอที่จะทำงานกับบริษัทที่นี่
แต่ว่า
ฉันว่าฉันพูดชัดเจนแล้วนะ
ครับ
ฮัลโหลเฟิร์ส
คุณเมย์น่าจะเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับคุณนะนาย
เข้าใจผิดยังไงเหรอ ฉันยังไม่เคยเจอคุณเมยเลยอะ
อืมงั้น เดี๋ยวผมช่วยคุณเอง ผมจะนัดคุณเมย์ใหม่ คุณก็ใช้โอกาสครั้งเนี้ยให้สำเร็จนะ
ขอบใจนะเฟิร์ส
โอเค
เจอคุณเมยไหม
ไม่
หลังจากที่ฉันทำงานกับแกมานานหลายปีเนี่ย มันทำให้ฉันรู้ว่ามันเสียเวลาแค่ไหน แกมันห่วย ฉันขอลาออกนะ
แล้วในมือนั่นอะไร
ก็ไม่มีอะไร ก็แค่ผลงานที่ฉันทำ โอ๊ย
เหมียว แกเอายอดขายทั้งหมดไป ไม่พอเอาแผนที่ฉันทำไปด้วยเหรอ
มันก็เป็นผลงานของฉันด้วยเหมือนกันไหม ถ้าแกไม่มีฉัน แกคิดว่าแกจะทำได้ขนาดนี้หรอ แกไม่เหมาะกับเป็นเจ้านายคนหรอก แกมันไม่ได้เรื่อง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำอะไร ฉันทำคนเดียวยังง่ายกว่าอีก บาย
ว่าไงเฟิร์ส
ฮัลโหลนาย คุณเมยให้เข้าพบแล้วนะ
จริงเหรอ ขอบใจมากเลยนะแก
เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
คุณคือ อ๋อ เราเจอกันล่าสุดที่หน้าบริษัทใช่ไหม คุณคือขอทานคนนั้นเหรอคะ
ใช่ ฉันเองแหละ คือบริษัทของฉันน่ะต้องการจะทดสอบคนที่จะมาทำสัญญาด้วย ฉันก็เลยแต่งตัวเป็นขอทานมาแบบนั้น
คุณคือคุณเมยเหรอคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ตอนเช้าฉันมาสายอ่ะ คุณเลยน่าจะได้พบกับเพื่อนฉันแล้ว
แล้วเพื่อนเธออยู่ไหนอ่ะ
พอดีว่าฉันมาคนเดียวค่ะ
งั้นเราไปที่ห้องกันไหม จะได้คุยเรื่องสัญญา
ตกลงค่ะ
คุณเมยอยู่ในบริษัท ไปพบได้เลย
โอเคแก
คุณเมยเจอกับเจ้านายเพื่อนผมแล้วเหรอครับ
เพื่อนเธอมาแล้วนี่
นาย
เธอมาใส่นิดหน่อยนะ
ไม่ใช่เพื่อนหรอกค่ะ พอดีเป็นแค่อดีต หุ้นส่วนบริษัทแค่นั้นเอง
มาเสนองานเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแผนการตลาดมาหรือเปล่า
เอามาค่ะ
เอามาค่ะ
ถ้าได้เซ็นสัญญาได้ร่วมทำงานกับบริษัทคุณอะฉันยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณเมย
คุณเมยคะ ฉันว่าคุณต้องดูแผนการตลาดของฉันก่อนนะคะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือก
คุณจำฉันไม่ได้เหรอคะ ฉันเป็นขอทาน ที่คุณเตะเครื่องมือหากินฉันเมื่อเช้าอะค่ะ การกระทำของคุณอะ ทำให้ฉันตัดสินใจปฏิเสธการทำงานร่วมกับคุณแล้วค่ะ จิตใจของคุณอะ มันต่ำกว่ามาตรฐาน ที่บริษัทของฉันต้องการนะคะ
คุณเมย
คุณลืมไปหรือเปล่าอะ ว่าบริษัทเนี้ยทำงานกับคนด้อยโอกาสนะคะ แต่คุณทำแบบนั้นทำไมอะ
คุณเมยคะ ฉันขอโอกาสได้ไหม ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วค่ะ
คุณเฟิร์สคะ เชิญเขาออกไปทีค่ะ
ครับ เชิญครับ เชิญ
Action Project.